โตครับจิตสุดท้ายเป็นอย่างไรครับมีความสำคัญอย่างไรด้วยครับ
ครับผม คำว่าจิตสุดท้ายนะครับ เป็นคำพูดแบบ มีนัยยะที่แบบสำคัญมากนะครับ ในการใช้ชีวิต คาบเกี่ยวระหว่างทางโลกทางธรรม ทางจิตวิญญาณนะครับ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการหมดลมหายใจในชาตินี้นะครับผม คือเราไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ครับต้องมีสติมากๆนะครับ ถ้าถามว่าจิตสุดท้ายเป็นอย่างไร สำคัญอย่างไร โอ้โห สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะนำพาดวงจิตเราไปในทางที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับจิตสุดท้ายนี่แหละครับ จิตสุดท้ายมันไม่ใช่ที่ใครจะอยู่ดีๆจะมานึกถึงบุญบารมี นึกถึงกุศลทางจิตได้นะครับ ถ้าทำกรรมอะไรมา มากกว่าบุญบารมี ถ้านั้นนะครับ เขาจะบอกว่าให้ทำปัจจุบันให้ดีนะครับ เจริญสติใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ เพราะว่ามันต้องฝึกมาตั้งแต่เนื่องๆสะสมมา แล้วก็มีการฝึกฝนขัดเกลาจิตมาตลอด เพื่อให้แบบ สามารถเป็นจิตสุดท้ายได้ตลอด คือมรณานุสติ นะครับ มรณานุสตินี้คือ เป็นการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จงรีบทำอะไรทำได้ตามกำลังทำความดีทำไว้ นะครับ โดยเฉพาะการภาวนาเนี่ยครับสำคัญมาก นะครับ แล้วจิตสุดท้าย อาการของจิตสุดท้ายเนี่ยครับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับ บางคนกระวนกระวาย บางคนแบบไม่เป็นสุขเลย นะครับ แบบอะไรโถม มาสารพัด ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งวิญญาณ ทั้งอะไรต่างๆ คุณเคยทำอะไรไว้ จะโหมมาหมดเลย นะครับ ถ้าคุณไม่มีฐานบุญบารมี จิตใจที่เป็นกุศลพอ มีฐานของ สติที่ดีพอ นะครับ ย่อมแบบ ไม่สามารถต่อรองหรือสู้กับสิ่งเหล่านี้ได้เลย นะครับ การสู้ไม่ใช่การไปปะทะกันอะไรนะครับ เป็นการแบบต่อรองเหมือนกับ การที่จะแบบ เปลี่ยนภพภูมิ
ครับ
ไปที่อื่นนะครับผม ว่าเขาจะยอมเปิดทางให้ไหม สิ่งที่ได้เห็นในจิตสุดท้าย นะครับ มัน ก็มีไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ คนที่มีอะไรโหมมาเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ แปลว่ามีกรรมเวรมากกว่านะครับ ใช้ชีวิตที่ผ่านมาแบบ ไม่ค่อยได้ทำคุณงามความดี เบียดเบียนผิดศีลธรรม นะครับ
คือมันเป็นภาพจำ ที่เกิดขึ้นบ่อยๆมันเลยจำในภาพนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะย้อนมาหมดเลย
ก่อนตายมันก็จะเห็น
ย้อนมาหมด ย้อนมาหมดให้เราเห็น
ครับ
ในสิ่งที่เราต้องใช้กรรมในชาตินั้น เจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ จิตวิญญาณหรือเป็นคนนะ เขาจะรอมาช่วงนั้นแหละ
ครับ
นะครับ
กลับกันถ้าคนที่ ภาวนาบ่อยๆแล้วก็ทำบุญตลอด มันก็จะเห็นในสิ่งที่เราทำบ่อยๆนั้นด้วยใช่ไหมครับบุญกุศลก็จะเป็นภาพปรากฏขึ้นมาเออเราทำบุญตักบาตรเราถือศีลภาวนาใช่ไหมครับ
ใช่ คือมัน ใช่คือจิตสุดท้ายอ่ะมันจะมีสติ
ครับ
มันจะนึก มันจะระลึกถึงความดีได้เร็ว
อืม ครับ
นะครับ บางทีนึกถึงความดีเพียงเสี้ยวเดียวก่อนหมดลมหายใจไปดีได้นะครับถ้า
นึกถึงพระพุทธเจ้าก็
ถูกต้อง
แป๊บเดียวก็ไปได้ดีเลย
ใช่
ครับ พุทโธ
มัน วัดกันทำดีมาทั้งชีวิต ทำชั่วมาทั้งชีวิต แต่มาวัดกันจิตสุดท้ายคือเป็นการชี้วัดที่แบบ หัวเลี้ยวหัวต่อเสี่ยงมากนะครับ
ครับ
แล้วบางคนนะทำความดีมามากยังเป็นจิตสุดท้ายไม่ดียังตกอบายก็มีนะไปเป็นสัตว์ก็มีนะ
อืม ครับ
ดังนั้นจิตสุดท้ายจึงสำคัญครับ ถ้าคนทำคุณงามความดีเจริญสติ วิปัสสนาตลอดเนี่ย ไม่น่าห่วงนะครับปล่อยวางได้ เกิดปัญญาได้ระลึกถึงคุณความดีทุกอย่างจะปรากฏเองมาเองเลยช่วงจิตสุดท้ายก่อนที่จะหมดลมหายใจ จะมีแต่สิ่งดีๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพเทวดา มารับไปอยู่ด้วยเงี้ยครับ
ครับ
หรือมี ถ้าบุญบารมีมากหน่อยมีพระพุทธเจ้ามีพระอรหันต์มีพระโพธิสัตว์กายทิพย์ต่างๆพญานาคพญาครุฑ ท่านมาร่วมอนุโมทนา แต่ทุกคนไม่เหมือนกันนะ
อือฮึ
บางคนเห็น นิมิตสวรรค์ นิมิตพรหม โอ้แค่นี้ก็ ใจดีแล้วครับสบายใจได้ แล้วก็ไปปฏิบัติต่อข้างบนแล้วกันไปปฏิบัติต่อในมิติภพภูมินั้นแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราไปหลงสุขในนั้นเราก็ไม่ได้อะไรนะถึงเวลาหมดกรรมก็ตกมาได้นะ อาจจะตกอบายภูมิได้เลยด้วยซ้ำหรือเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ได้เสมอครับมัน ไม่ใช่เราอยู่ ภพภูมิเทวดาพรหมแล้วเรา จะเกิดมาเป็นมนุษย์เลยเหมือนเดิมนะมันไม่ใช่นะ
ครับ อือฮึ
มันหมดดับแล้วมันหมดดับตรงนั้นมันก็จุติเป็น
อืม
สัตว์ในอบายหรือเป็นอะไร
ครับ
ด้วยอำนาจแรงกรรมเพราะว่าอำนาจบุญมันส่งผลก่อนไง
อ๋อ
เราเป็นจิตสุดท้ายอำนาจบุญบารมี
ครับ
ส่งผลก่อน
เช่นเดียวกันกับว่าถ้าสมมติว่าในช่วงชีวิตหนึ่งอะ100%ทำบุญมา 70%แต่ว่าตอนตายไปนึกถึง30%ที่ทำบาปก็ต้องไปใช้กรรมก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
พอหมดกรรมปุ๊บก็จะได้ไปเสวยผลบุญอีก70%ประมาณนี้นะครับ
ใช่ถูกต้อง
ก็ยังสามารถทำบุญได้อยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้เท่ามนุษย์นะครับพี่
ใช่ ใช่ส่วนมากกายทิพย์จะร่วมอนุโมทนากับมนุษย์เนี่ยครับ
ครับ
เป็นเหมือนสายใยเครือข่ายบุญบารมี
การต่อบุญท่าน
ใช่ถูกต้องเนี่ยครับ
เออ ครับ
ท่านอาจจะสร้างในรูปแบบ ภพภูมิที่ท่านอยู่ได้นะครับ แต่ที่ทำได้มากที่สุดคือภพภูมิมนุษย์นะครับ จงตระหนักในความเป็นมนุษย์ให้มากครับมีจิตสำนึกให้มาก นะครับอย่าใช้เวลาให้มันเปล่าประโยชน์แล้วจิตสุดท้ายครับ ไม่ได้ง่ายนะครับ คนปฏิบัติมาเยอะตกมาตายแล้วก็เยอะนะครับ แล้วเราเป็นใคร เราทำอะไรอยู่ทุกวันนะครับ เราจะมีสติระลึกถึงคุณความดีได้ไหม หรือเราเป็นห่วงยึดติดอะไร มันก็จะไปตามนั้นนะครับ แต่มันมีข้อยกเว้นในกรณีพิเศษนะ จิตสุดท้ายที่อยู่ในระหว่างพิจารณา
อือฮึ
บางทีก็อยู่ในกึ่งบุญกึ่งบาป
ครับ
ยังระลึกถึงบุญได้
อ๋อครับ
ยังมีบาปด้วย มาประดังกันทั้งสองอ่ะ เหมือน
ชักเขย่อกันอยู่ใช่ไหม
ชักเขย่อกันเนี่ย บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะมาไกล่เกลี่ยให้
อ๋อครับ
มาช่วย มาช่วย เนี่ยครับ ก็ไปเจรจาต่อรองหลังบ้านกัน เบื้องหลังอีกที เบื้องหลังนี่งานยุ่งนะครับ งานหนักนะครับ ของครูบาอาจารย์ไม่ใช่แบบ โอ้
ก
ได้อะไรมาแต่ละอย่าง
กรณีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงจิตนั้นเคยทำอะไรในระหว่างมีชีวิตอยู่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ไหมอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ได้มีโอกาสได้ไปพบโชคดีหรือว่ามีวาสนาได้ไปเจอครูบาอาจารย์ที่นำพาไปทางที่ถูกต้องไหมอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ทุกอย่างจะประมวลผลหมด
อืม
ในจิตสุดท้ายนะครับ
ครับ
<laughs> ปฏิบัติมาทั้งหมดในชาตินี้มาเป็นดัชนีชี้วัด คือตัดสินคือจิตสุดท้ายนะครับ มันค่อนข้างที่จะ <laughs> ลองคิดดูครับ พิจารณาดูว่าเราทำทุกวันนี้ เราทำอะไรอยู่นะครับ เราทำดีพอหรือยัง บางคนอาจจะคิดว่าดีพอแล้ว แต่ลองกลับไปย้อนดูหน่อยว่า เรามีสติพอ ทุกๆวันที่เราทำไหม จิตเรามีความรู้สึกสุขสบายสงบไหม หรือเรายังมีทุกข์มากกว่า ตัวนี้ครับ มันพิจารณาได้ จิตสุดท้ายนี้ไม่นิ่งแน่นอน สายแน่ครับ ถึงเวลานั้น
ครับ
ต่อให้คนทำบุญบารมีมามากพอนะครับ ถือว่าทำมาเยอะ ก็ตกม้าตายมา เหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่ นั่นนะครับ มันเสี่ยงตลอดนะ มันต้องเหมือนกับเร่งรัด หรือให้เราแบบทำความดีมา คือเขาจะประมวลผลตั้งแต่เราทำมาในอดีตที่เราทำมานะครับ ถ้าเรามาทีหลังมันไม่พร้อมนะครับ มันสายไปแล้วนะครับ
ครับ
นึกได้ก็สายไปเนี่ยครับ ขอโอกาสแก้ตัวมันก็บางทีก็ยาก
ครับ ที่
แต่ก็มีบ้างนะ เวลาตายแล้วฟื้นเนี่ย เขาให้ไปดูนรกสวรรค์
อ๋อ
เพื่อมาบอก เนี่ยเป็นอุบายของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ไป
ครับ
เห็นแล้วก็มาบอกกล่าวให้คนตระหนักเรื่องทำความดีความชั่ว มีศีลธรรมมากขึ้นนะครับ
ครับมันอาจจะมีคนที่คิดว่าคือแต่ก่อนผมก็คิดอย่างงี้ว่าทำไมเราทำบุญมากกว่าบาปแล้วทำไมต้องมาชี้วัดในจิตสุดท้ายด้วยทำไมไม่ทำบุญได้มากกว่าแล้วจะได้ไปสวรรค์อย่างงี้แต่ผมมาพิจารณาแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเออมันกรรมมันก็ต้องชดใช้ บุญเราทำไว้เราก็ได้ต้องได้เสวย เพียงแต่ว่าจิตสุดท้ายเนี่ยมันจะชี้วัดว่าเราจะได้ไปทางไหนก่อนงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่อย่างไรเราก็ต้องได้ ใช้กรรมแล้วก็ต้องได้เสวยผลบุญที่เราทำมาอยู่ดี
สมมุตินะผมจะตอบคำถามที่น้องถามเมื่อกี้ สมมุติเรารู้สึกอย่างนั้นนะครับบางทีเราทำบุญมาทั้งชีวิต ก็ถือว่าทำเยอะแล้วนะ
ครับ
แต่เรายังเจริญสติยังไม่สมบูรณ์พอ นะครับยังวางไม่ดีพอ
ครับ
สมมุติเราทำมา 70% อีก30คือ เจ้ากรรมนายเวรอะไรหรือกรรมอะไรบางอย่าง70% นี้ถือว่าโอเคแล้วนะ
ครับ
ดีมากแล้วนะครับแต่ถึงเวลาจิตสุดท้ายจริงๆอะ เรายังห่วงอยู่เราทุกข์เราปล่อยวางไม่ได้ นั้นอาจจะ ในกรณีอาจจะมีครูบาอาจารย์มาช่วย นะครับถ้าเรามีสายบุญมีจิตสำนึกมีการช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์มีความ
ครับ
กตัญญูมีศีลธรรมครูบาอาจารย์อาจจะยื่นมือช่วยใช้บุญญาฤทธิ์ช่วยใช้บารมีช่วยตรงนี้เพื่อให้เขาไปสุคติภูมิได้
ครับ อืมครับ
ยื่นมือช่วยแต่ถ้าเราไม่เคยทำอะไรมาเลยอะ เรา มีฐานบุญบารมีน้อย เงี้ยครับ ท่านก็จะดูแต่ไม่ใช่ท่านไม่เมตตานะท่านเมตตาทุกดวงจิต
ครับ
นะครับ แล้วอย่าง บางทีอะ ทำมา70จิตสุดท้ายไปยังไม่ดีไปยังไม่สุคติ บางทีอะถ้ามีครูบาอาจารย์ช่วยก็จะไปอยู่ในภพภูมิที่ ไม่สุขสบายเท่าไหร่แต่ก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่ไปอยู่พักก่อนเพื่อรอบุญจากลูกหลานแล้วครูบาอาจารย์อื่นแนะนำไปส่งบุญให้แล้วก็ปรับภพภูมิมันมีมิติที่พักเหมือนกัน
อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นกระบวนการใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องมีเยอะมีเยอะบางทีก็ลำบากเหมือนชาวบ้านอะไรทำนาทำไร่หรือทำอาชีพเนี่ยครับยังเหนื่อยอยู่ยังลำบากอยู่ใช่แต่ก็ไม่ทุกข์
อืม ใช้แรงงานใช่ไหมครับ <chuckles>
เข้าตกอบาย เปลี่ยนร่างเปลี่ยนอะไรนั่นเป็นสัตว์เป็น
อืมครับ
อสูรเป็นเปรตอย่างเงี้ย
ครับ
มันหนักกว่านะมันไม่สามารถที่จะ
ครับ
รอผัดบุญได้ เหมือนเป็นที่พักของภพภูมิ
ครับ
ที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีไว้เพื่อปรับดวงจิตเหล่านี้หรอก
มันเหมือนรอลงอาญาใช่ไหมครับ
ใช่ถูก
รอลงอาญาแต่ก็ให้บำเพ็ญประโยชน์
ใช่ถูก
อาจจะมีความทุกข์หน่อยต้องมาใช้แรงงานหรืออาจจะอะไรอย่างเงี้ยครับตาม
เหมือนกับคุมประพฤติน่ะ
ใช่ๆคุมประพฤติ <chuckles>
มันก็ไม่แตกต่างกันนะครับ
ครับ
และอีกอย่างประการหนึ่งนะครับผม คนที่ทำมาว่าดีพอแล้ว แต่ยังจิตสุดท้ายไม่ดีแล้วต้องไปใช้กรรมก่อนก็มีนะ
ครับ
เมื่อใช้กรรมแล้ว เป็นกรรมแบบประเภทแบบ อายุขัยน้อยเช่นมดแมลงเนี้ย
ครับ
ยุงหรือ สัตว์อะไรที่มีอายุขัยน้อยครับ
อืม
ไม่มากครับ
ครับ
ปี 2-3 ปีหรือ เป็นวันเงี้ยครับ
ครับ
อาจจะไปใช้กรรมแค่นี้ แล้วก็หมดกรรมนั้นก็ไปสุคติภูมิก็มี
อ๋อไปเกิดเป็นกบอะไรเงี้ยครับอายุขัยเดือน2เดือนเงี้ย
มา ใช่ ถูกต้อง
<chuckles>
อย่างเคยมี ประวัตินะที่พี่เคยฟังมาบอกว่า
ครับ
พระท่านหนึ่งในอดีตกาลที่แบบ ที่ปฏิบัติแล้วมีความยึดติดอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับ อะไรนะจีวรที่นุ่งท่านก็ไปเกิดเป็นไร
อ๋อ
จำได้คร่าวๆอย่างเนี้ย
ครับครับ
อายุไขน้อยไหมไร
น้อย <chuckles>
นั่นแหละ
แป๊บเดียว
นั่นแหละครับท่านก็ เมื่อหมดจากชาตินั้นท่านก็ไปสู่สุคติไปสู่เส้นทางมรรคผลนิพพาน
ครับ
ได้ไปปฏิบัติต่อได้เนี่ยครับคือเงื่อนไขที่จริงมันรายละเอียดมันเยอะผมไม่สามารถพูดหมดเนาะครับผม
อืมครับ